เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการนะว่าแหมตอนนี้นะคะ ประเทศไทยก็ได้ชงได้แชมป์วงบอลอะไรกันเยอะแยะนะ แต่ตอนนี้นะคะ
อืม
เรามีแชมป์รถแข่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับดีกรีแชมป์นะคะ
ครับ
Euro Formula ทรี Open กันเลยนะคะ กับ Sandy Stuvik ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี sandy
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมตัวเป็นๆเลยคุณผู้ชมวันนี้นะ
ครับสวัสดีครับครับ
ที่ผู้ชม รายการเรานำเสนอเพลงชาติไทยเนี่ยก็หึมทั่วยุโรปมาทุกครั้งที่นำเสนอ
ครับ
ใช
เรื่องราวของ
่
พ่อหนุ่มท่านนี้
ครับ
ขับรถ เอฟ สาม
ครับผม
ผ่านธงหมากรุกตั้งแต่สตาร์ทเลยนะ ต่อสู้กับฝรั่งไม่พอสู้กับเพื่อนเอเชียอีก
เยอะแยะมากมาย <laughs>
โอ้ยมันมากแล้วสู้กับคนไทยคนด้วย
ไหน ใช่แต่
จนจบเรียบร้อยครับ
แต่ว่ากว่าจะถึงวันนี้กว่าจะมี sandy วันนี้ได้เนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ในรอบปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ศึกยูโร สองพันสิบสี่ ยูโรโอเพ่นฟอร์มูล่าทรีนะครับไม่ใช่ของง่ายๆที่ใครจะชนะนักแข่งมาจาก
ครับ
ค่ะ
ทั่วโลก แต่ว่าเราได้ออกอากาศกันมาหลายรอบอย่างที่คุณลูกน้ำบอกไปครับ
ทุกรอบเลยนะคะที่แซนดี้ไปแข่งนี่แหมเชียร์
ว่า
อือฮึ
กันสุดใจเลยทีเดียว
ใช่ใช่เพราะว่าคนไทยก็เชียร์ครับ อยากให้ sandy ได้คุยกับพวกเรานะฮะจากแฟนๆรายการทางบ้านเราเนี่ยสนใจกันมากผมไปต่างจังหวัดมาคนถามเยอะคุณลูกน้ำภูมิใจนะ
ก่อนพอจบเนี่ยเราเคยนัดกันเรียบร้อยนะ
ครับ ฮะ
แล้วผมไปภูเก็ตเพิ่งกลับมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมเจอนักแข่งรถ เอฟ สาม นะ
ครับ
นี่เรื่องจริงนะเขาใส่เสื้อ
อื ม
สี่ห้าคนเข้ามาเที่ยวผมถามว่ามาไงบอกเขามาพักผ่อนเขาเป็นทีมช่าง
ครับ
ผมก็เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออทำไมเด็กทีมช่างเด็กหนุ่มๆ
ครับ
ครับ
เยอะเหรอ
<laughs> เด็กๆเหรอ
ก็ทีมช่างเยอะ เยอะมากเลยนะครับเพื่อ
เยอะมากนะเขามาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ
ครับ
ใช่ครับก็
ใส่เสื้อ อะไรนะยูโรโอเพน เอฟ ที อะไรนี่แหละแล้วมีสนามสปา
เอฟที Euro Open ครับ
ครับ
แฟนคลับป้า
ใช่ไหม
ครับ
แฟนคลับเขา
ใช่
ไม่ไม่ไม่ผมถามแล้วถามถามผมไม่ผม
อ๋อเป็นทีมเขาใช่ไหม
เอาละครับ
ไม่เป็น
sandy เรามีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในรอบปีที่ผ่านมาในผลงาน สองพันสิบสี่ ครับ กับถ้วยใบนี้ครับ
อืม
ถ้วยแชมป์ประจำปี
นี่ถ้วย นี่ถ้วยแชมป์ยังปีอ่ะ
ใช่ครับอยากให้แซนดี้เล่าเรื่องไอ้ถ้วยใบนี้แล้วก็ผลงานในรอบปี
ครับผม
สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ
ครับผม
อ่า
ก็นี่เป็นถ้วยที่ผมเพิ่งรับมานะครับที่ประเทศสเปนที่มาดริดนะครับ
ครับ
อ๋อ
เอ่อ และก็ ก็ดีใจมากที่ได้รับถ้วยนี้แล้วก็ในตั้งหมด
ครับ
สิบหก สนาม ผมก็ได้แชมป์ใน สิบเอ็ด สนามนะครับ
ใช่ครับเราเข้าไปดูฟุตกันนิดไหมมีฟุตฟุตให้ท่านผู้ชมได้ดูทางบ้านนะครับเราเข้าไปดูกันนิดนะครับว่าผลงานของ
เกินครึ่งนะยังไงก็ เก่งมาก
sandy ในรอบปีที่เป็นแชมป์คนไทยคนแรกเนี่ยมีผลงานยังไงบ้างครับเราเข้าไปดูฟุตกัน ที่เราเก็บรวบรวมไว้ครับ
เชิญครับ
ก็นี่เป็นภาพของการแข่งขันในรอบปีที่ผ่านมาใช่ไหม sandy มีที่
ครับ
ครับผม
สนามไหนบ้างครับที่แข่งกันอยู่
นี่อันนี้ที่ไหนคะเริ่มจากตรงนี้ก่อน
เอ่ออันนี้ก็เป็นที่สนามมอนซาที่อิตาลีนะครับ
ครับ
อืมแรกๆเลยปะ
อืม อันนี้ผมออกสตาร์ทแรกแล้วครับ ได้
เป็นได้
อ๋อ
ได้ pole position ครับผม
โพล ครับ
น่า
ก็เรียกว่าไอ้ผลงาน แปด สนาม แปด ประเทศที่ผ่านมานี่มันเป็นสนามเดียวกับที่แข่ง เอฟ วัน ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จากสนามมอนซาแล้วก็ไปสนามสปาฟังโคชอง
อ๋อนี่เขาทำให้
เหมือนแบบฝึกเตรียมพร้อมไป เอฟ วัน เลยนะ
ซิลเวอร์สโตน
ทำให้ทำให้นักแข่งเอฟสาม
พอลิกา
ได้ปรับตัวเตรียมเข้าไปสู่
ใช่
เอฟ วัน
คุ้นเคย
ครับ
ได้ชินเลยสิ
ครับผม
ใช่ครับคือ track คือ
อืม
track คือ track ต่อรอบนี่เหมือนจะเหมือนสนาม เอฟ วัน ทั้งหมดเลยใช่ไหมแซนดี้
ภาพต่างๆที่เข้ามาในสายตา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เป็นเป็นการแข่งขันที่บอกท่านผู้ชมได้เลยว่าที่เรานำเสนอมาตลอดปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับนี่เป็นการสรุปเรียกว่าเป็นไฮไลท์การแข่งขันแล้ว
ครับ
อืม
ก็
อยากทำ
สนามที่ประทับใจที่สุดของแซนดี้จะมีในประเทศอะไรบ้างครับที่เคยแข่งแข่งกันมาทั้งหมด
ค่ะ
ก็
แปด แปดประเทศนะครับ
น่าจะน่าจะเป็นสนามนี้นะครับที่มอนซาได้เพราะว่าใน
ครับ
race แรกนี้ผมได้แชมป์ของฤดูกาลเลยนะครับ
อ๋อครับ
โอ
ก็แบบ
้
มี ความรู้สึกพิเศษกับ สนามนี้แล้ว
เปิดตัว
ฮึดสู้
ก็
ไง
เนาะเปิดตัวปุ๊บฉันแชมป์เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเปิดตัวชนะเลยถือว่าเป็นนะ
ครับผม
ความอะไรความภูมิใจ
อืม
แต่รู้ไหมท่านผู้ชมครับ
เลย
แซนดี้สตูวิตกว่าจะ มีชื่อได้ทุกวันนี้เนี่ยครับเขาไปยังไงมายังไงบ้างอยากให้แซนดี้เล่านิดนึงว่า
เออ
เริ่มมายังไง
อดีต เริ่มต้นมายังไงได้ข่าวว่าเริ่มตั้งแต่สี่ขวบ
มันเดินไปง่ายๆเหรอ
เหมือนเหมือนนักฟุตบอลใครคนนึงก็เริ่มสี่ขวบเหมือนกันนะ
ใช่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 
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ชนาทิพย์หรืออะไรที่กำลังดังตอนนี้ก็บอกว่าเริ่มสี่ขวบแซนดี้ก็เริ่มสี่ขวบเริ่มมายังไงครับเริ่ม
เหรอ เริ่มยังไงแซน
ไหนเล่าเล่าให้
เริ่มยัง
ดี้เล่า
เราฟัง
ไงอยากบอกท่านผู้ชมทางบ้านเผื่อจะเขาจะยึดเป็นฮีโร่ได้บ้างครับ
ครับผม ผมก็เริ่มกับโกคาร์ทนะครับในเมืองไทยที่พัทยานะครับผมก็เริ่มเล่นๆนะครับ
อ๋อ อืม
ครับ
เอ่อแล้วก็ตอนอายุหกขวบก็เริ่มแข่งกับโกคาร์ทแล้ว
ครับ
อืม
เอ่อผมก็ชอบมากเลยแล้วก็อยากพัฒนาขึ้นอยากขึ้นไปฟอร์มูล่าวันนะครับเพราะว่าเป็นแบบ
ครับ เรียกว่าตั้งใจนะ
ความฝันของผมใช่ครับ
อ๋อนี่คิดไว้แล้วเหรอ
ครับผมแน่นอน
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อก็ตั้งใจเลย
อ๋อ
เป็น step step เนาะใช่ไหม
เออ คนที่สำคัญที่สุดที่เหมือนเป็นอาจารย์คนแรกของแซนดี้เนี่ยตอนนี้ยังเป็นนักแข่งอยู่นะคุณลูกน้
ใครครับ
ใครอ่ะ
ำได้ชื่อว่าโทมัสโรดอฟใช่ไหม
ครับผม
อื
แซนดี้มีประวัติของเขามีเขามีฟุตมาให้เราดูด้วยนะว่า
ม
เหรอ
อืม
เขาเก็บไว้ตั้งแต่ว่าแซนดี้เนี่ย
ครับ
เขาฉายแววโทมัสโรดอฟเนี่ยเขาเห็นแววแซนดี้ตั้งแต่ยังสี่ขวบ
โทมัสลาดอฟนักแข่งร่างสูงสูงเนี่ยนะ
เป็นคน
ตัวใหญ่ๆ
ครับผม
ชี้ทางให้แซนดี้เดิน
อ่ะ
เขาใช้เบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์ปีชา
อ่า
ไปไปดูไปดูเขา
เลยนะ
มีไหมมีไหม
มีเขามีเทปเก่าให้คุยกัน
เออไหนดูดิเออ
ไป
ไปดูครับ
ผมเพิ่ง
ดูหน่อย
ไปดูครับ
รู้นะเนี่ยโทมัสเป็นเป็นเป็นโค้ช
ใช่ครับเป็นโค้ชให้ครับ
อืมครับ
นี่ครับสปอนเซอร์ของแซนดี้เขานะครับก็ที่ไปที่มากว่าจะถึง
อืม
โอ้
วันที่ประสบความสำเร็จกว่าจะคว้าถ้วยใบนี้นี่นะครับเบื้องหลังของแซนดี้สตูวิกเขานะครับ
นะ ครับ
ครับอันนี้ก็บรรยากาศสนามนะครับ
ครับ
อันนี้คือของปีที่ผ่านมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเขาบอกว่าสี่ขวบ แล้วก็ไต่บันไดขึ้นมาเรื่อยๆ
ผมแซนดี้ kraokaew สตูวิกนะครับ
นี่นี่นี่รถอ๋อนี่รถแข่งเลยนะ
ครับ
นี่เป็นภาพเบื้องหลังครับท่านผู้ชมครับ
อืมใช่ครับ อันนี้ก็
อยากให้แซนดี้เล่าให้ฟังว่าที่นี่เป็นภาพไฮไลท์ที่สนที่สนามใดบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นที่
ผมเป็นคนไทยคนแรกที่ได้แชมป์ F
มอนซาด้วยนะครับเอ่อน่าจะเป็นวันศุกร์วันซ้อมนะครับอันนี้ก็หลังจากแข่ง
ครับ ครับ
เท่เนาะอืม
ตอนได้แชมป์นะครับอืม
ครับ
ขึ้น
นี่แล้ว
ก็
บนโพเดียมเพลงชาติไทย
ธงไทยกระหึ่ม
ใช่ครับดีใจมากเลยนะครับ
โอ้โห นี่ดูท่าดีใจโอ้โห
เฮ้ยเราชอบท่ามากเลยอะ
สุด ชอบมาก
ชื่อคุณโทมัสครับ
เออ
ผมเป็นคนที่มาสอนแซนดี้ตอนแต่แซนดี้ขับโกคาร์ทเมื่อก่อน ผมเจอแซนดี้ครั้งแรกอะเวลาแซนดี้อายุสี่ขวบครับสอนเขาประมาณสิบปีกว่าๆถึงถึงสิบสี่ครับเวลาเขาเริ่มขับฟอร์มูล่าเรโน่ครับสมมุติว่าเป็นสี่ขวบ มันมันสอนยากอะเพราะว่า คนที่จะไปเรียนเขาเขาฟังแค่ ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะเล่นเล่นอ่ะเพราะว่ามันอายุไม่ไม่เยอะ แต่ว่าแซนดี้แซนดี้มันไม่เหมือนกันอ่ะเขาเขานั่งฟังครับแล้วก็เวลาเราออกไปซ้อมอ่ะเขาทำเหมือนที่เราสอนเลยครับ ทุกทุกครั้งอ่ะแล้วก็ เขา concentrate มันเขามีสมาธิแล้วก็เขามาทำตามที่เราบอกตลอดเอ่อแล้วก็บางครั้งเวลาเขาเริ่มอ่ะเขาเริ่มแข่งเวลามันหกขวบเองอ่ะแล้วก็เอ่อทีแรกเวลามันไม่ชนะ เขาโมโหมาก เขา เขากลับมา เหมือนคนอื่นเขาเวลาเขาโมโหก็เขา เขาไม่ได้ทำอะไรอื่นมันโมโหอย่างเดียวแต่ว่าของเขาเขากลับมา แล้วก็จะเรียนเพิ่มเขาอยากรู้ทำไมมันไม่ไม่ได้ทีหนึ่งผมต้องเก่งขึ้นตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยแล้วก็มาสอนเยอะ ก็เขาฟังถ้าเราบอกว่าโอเคต้องทำทำอย่างนี้ เขาไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันต้องทำเลยทำห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้ง เทคนิคที่ที่แซนดี้มีเขาเขาใช้สมองเก่งมากเวลาเขาขับแซนดี้เขาเขามีการเทคนิคดีครับเพราะว่าถ้า ถ้ามี pressure จากข้างหลังอ่ะ เขาเขารู้ คนอื่นอาจจะพยายามแซงตรงไหนแล้วก็มันขับรถเก่งปังไว้สมมุติว่าเขาเร็วกว่าของคนอื่นเขารู้แต่นี้มันเร็วกว่าแล้วแล้วก็ระวังนิดนึงดูรถดีๆทุกอย่างดีๆครับ เอ่อแล้วก็ เวลาเขานั่งคุยกับ engineer feedback อ่ะ สมมุติว่า engineer บอกว่าเขาต้อง ให้ตัวนี้เบรกลึกกว่านี้นิดนึง แล้วก็เร่งก่อนนั้นนิดนึงอย่างเงี้ยเขาฟัง แล้วก็เขามาทำร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วก็เวลา คนดูฝีมือของนักแข่งถ้า ถ้าเขาวิ่งสมมุติว่าเขาวิ่งห้ารอบ แล้วก็เขาวิ่งห้ารอบภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วิอย่างเงี้ยก็รู้มันฝีมือมันสูงอะ แต่ว่าผมไปเจอแซนดี้ที่ที่คอนแคน แล้วก็เขาวิ่งสามรอบเวลาเดียวกันเลย มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง ทีแรกก็ผมมาจับเวลาแล้วก็ดูอ้าวผมผมลืมกดหรือเปล่า เพราะว่าเวลามันเหมือนกันเลยรอบสามเหมือนกันอีกหนึ่งครั้งรอบสี่ ต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ยผมตกใจโห เก่งขนาดนี้เลยเหรออีกอย่างหนึ่งก็เวลาเซ็ตรถ แล้วเซ็ตรถง่ายอ่ะเพราะว่าเซ็ตรถดีๆก็ดูเอ่อมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น เราก็ต้องต้องสอนเขา จับสมมุติว่าเราเปลี่ยนอะไรในรถโกคาร์ทอ่ะ เขาเขาต้องรู้สึกว่ามันตัวที่เราเปลี่ยนมันช่วยหรือไม่ช่วยแล้วก็ถ้าไม่ช่วยมันไม่ช่วยยังไงครับเราก็แก้ยังไงเราก็พยายามสอนเขาเวลาขับโกคาร์ทเพราะว่าเวลาเขาขึ้นมาขับฟอร์มูล่าเรโนแล้วก็ฟอร์มูล่าสามเหมือนที่เขาขับตอนนี้เขามี engineer อยู่ แล้วก็ engineer เขานั่งดูคอมพิวเตอร์นั่งดู Data แล้วก็เขาต้องได้ feedback ของนักแข่งด้วยแล้วก็ถ้านักแข่งมันให้ feedback ดีๆครับ engineer มันเขาปรับรถง่ายกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวที่ผมได้ยินเวลาคุยกับ engineer คือ feedback ของแซนดี้มันเก่งมากอะแล้วก็ engineer มันเสร็จรถง่ายกว่า
ครับ
เอ่อผมอยากให้ทุกคน ช่วย support แซนดี้ครับแล้วก็อยากให้ทุกบริษัทที่ที่เมืองไทยที่มันมีโอกาสช่วย support แซนดี้เข้าใน เอฟ วัน นะช่วยช่วย support นะ แล้วก็ ผมคิดว่าแซนดี้เป็นคนแรก ใน century นี้ที่มีโอกาสเข้าในใน เอฟ วัน ของของคนไทย มีแต่พระองค์เจ้าพีระ ที่ที่ขับฟอร์มูล่าวันเมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนนี้มันมีมีโอกาสให้แซนดี้เข้าแล้วก็ให้ช่วย support นะครับ
โอ้โห
เราต้องตบมือให้
โอ้โห
ถือว่าน่าเอาแบบอย่างมากๆนะ
เลยครับ
นี่
เป็นนักแข่งแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับรถด้วยนะ
สุดยอด
ผมเพิ่งรู้นะว่าโทมัสลอดอฟนี่เป็นโค้ชแซนดี้นะ
เมย์รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเมย์เคยแข่งรถเจอแซนดี้ตอนช่วงประมาณ
ครับผม
แต่
สี่ห้าปีที่แล้วเคยมาลง
ผมเห็นเพิ่งเห็น
เอา
เลยทางเรียบทีนึง
เห็นแซนดี้ขับคาร์ทอ่ะ
เมย์เดี๋ยวเรา
ใช่
โอ้โห
ยังมีเวลาคุยอีกเบรกหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้เราต้องพักให้สปอนเซอร์เราแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันเบรกที่สองครับ
โอเค พักสักครู่ค่ะ จักรวาลยานยนต์นะคะยังคงอยู่กับแซนดี้นะคะแหมเรื่องราวของเขานี่เยอะมากจริงๆไม่หมดไม่จบง่ายๆเลยนะวันนี้คุณผู้ชมคะ
ผู้ชายคนนี้มีเรื่องเล่าขานและมีตำนานให้คนไทยครับ
ค่ะ
อ่า
แม่
คือการที่จะไปถึง เอฟ วัน ได้เนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายๆ และไม่ใช่ไปกันง่ายๆนะ
โอ้โห
ครับ
ฮะถ้าไปง่ายๆคนทั้งโลกไปหมดแล้วนะ
ครับผม
คนในกระทรวงกีฬาฝันกันเยอะนะ
เหมือนที่
ทั้งโลกมีแค่กี่คันเองเนาะที่กว่า
ใช่
เหมือน
อืม
ใช่ใช่
ที่โทมัสลาวดอฟ
เนาะ
ใช่
บอกไว้ว่าแซนดี้เป็นคนเดียวที่มีโอกาสในขณะนี้ ที่จะก้าวขึ้นไปสู่ เอฟ วัน ได้ท่านผู้ชมครับ เราอยากจะเห็นว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยไปยังไงเอ่ออยากให้แซนดี้เล่าให้ฟังว่าไอ้การที่เราขึ้นไปถึง เอฟ สาม สำเร็จแล้วได้ถ้วยใบนี้มาเนี่ย
ครับ
step ต่อไปของของเราเนี่ยมันมีมากมายกว่าที่ที่คนคนทั่วๆไปจะรู้อะอยาก
เขามีการเตรียมความพร้อมยังไง
อืม
แซนดี้เตรียมร่างกายยังไงยังไงแล้วไปทำยังไงถึงประสบความสำเร็จได้ครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
จะไปไหนต่อ
ก็หวังว่าปีหน้าก็หวังว่าจะได้ขึ้นในปีนี้อ่าใช่ครับลืมด้วย
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ ครับ
ก็หวังว่าจะได้ขึ้นในรายการ จี พี ทูนะครับแต่ว่าเพื่อขึ้นไปผมก็ต้องฟิตซ้อมร่างกายเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำเยอะอยู่สองครั้งต่อวันประมาณ
ครับ ครับ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงแต่ละวัน
ครับ
โอ
นะครับ
ต้องทำยังไงบ้าง
้
แล้วก็
คะฟิตร่างกาย
ทำงานส่วนใหญ่จะเป็นแบบแอโรบิกนะครับจะเป็นวิ่งว่ายน้ำเอ่อต่อยมวย
อืม
เขาเขาจะมีอย่างนี้
อะไรแบบนี้นะครับ
ฝึกความไวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขามี น้องเมย์
อืมครับ
เขามีศูนย์เขาบอกอะไรนะศูนย์ฝึก Shape Driver นะ
ครับ
Shape Driver ที่ประเทศอิตาลีนะ
ครับผม
เขาจะมีโค้ชของเขานะชื่อเซบาสเตียนี่ชาวอิตาลี
อ๋อ
เรามี footage มาให้ดูด้วยว่า
เหรอ
อ้าวเหรออ่า
เขา training กันยังไงเราไปดูกันครับ
เออ
Giuseppe Sebastiani, I am a physical trainer. I am the director of the Center of Shape Driver in Pietrasanta, Tuscan, Italy. I work in motorsport since uh, two thousand. I've been four years in uh, Formula One in Toyota team. Then uh, I was in G P two until uh, this year. I work uh, also for W E C uh, with Toyota and Formula three in R P. Sandy is a very strong athlete and uh, is a very good driver. Now we are working with him uh, just for his weight, because he's a little bit, uh, he's very big muscle. So if he want to go to G P two or the, in Formula One, he had to be lighter. So the big program now is with aerobic work, and every day we, we program to do a lot of bike, a lot of aerobic work.
เราอยู่ที่ Shape Driver กันนะครับที่ผมมามา train การที่ผม train เราแบบเราไม่มีไม่มี plan ไว้นะครับทุกวันจะต่างกันทุกวันแบบมันไม่เหมือนกันอ่ะก็ไม่เคยเบื่อครับ ก็ทำงานกันหนัก
เพื่อสร้างสร้างกล้ามเนื้อที่ไม่ใหญ่แต่ว่ากล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ
เราจะทำให้หนักที่สุดเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
นี่เหมือนทหารเลยนะเนี่ย
เออเข้า
ใช่ครับ
นะ
หนักนะหนัก
ค่ายเลยอ่ะ
มันเข้าค่ายนะ
ต้องต้องออกกำลัง
<laughs>
อืม
กายหนัก
เขาเหมือน
โอ้โห
นะครับ
ตอนร้องตอน
ดูดิ
ใช่
เลี้ยวคอแล้วอย่างนี้ใช่ป่ะ
คือคือเรื่องเหล่านี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมแค่เป็นนักแข่งรถ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ทำไมต้องฟิตกันขนาดนี้เพราะจริงๆมันไม่ได้ไปชกมวยไม่ได้ไปไม่ได้ไปวิ่งอะไรสักหน่อยแต่ว่า
ใช่ ครับ
อ่า
แข่งรถเนี่ยต้องใช้ เขานั่งอย่าลืมนั่งใน bucket seat ชั่วโมงกว่า
ใช้กล้ามเนื้อ และใช้
อืม
ครับ
ความไวด้วยนะคะเพราะว่าแบบเนาะสมาธิต้องต้อง
ใช่ครับ
ใช่อ่ะน้องไอ้น้องเนี่ย
มา
ต้องลองหมดเลยทั้งจักรยานชกมวยฟิตเนสไอ้ sit up
แล้วก็ ใช่ครับ ต้องร่วมกันหมดเลยครับ
ว่ายน้ำ
อืมครับผม
คุณลูกน้ำบอกว่ายิ่งกว่าทหารอีกฝึกอ่ะ
ยิงกับทหารยิงนี่อย่างเดียวนะไม่มีการกินข้าวต้มข้าวป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวดูเนี่ยครับ ใช่ครับ
<chuckles>
โอ้ดูดิ
ครับแล้วก็
ทำไมคือคือคอร์สของเขาในการ training ของมิสเตอร์คริสเตียนี่นี่เขาเขาต้องนี่เป็นหลักสูตรใช่ไหม
ดูว่าหนัก
เขาเป็น
ใช่ครับ
เหนื่อย
สถาบันในการฝึกศูนย์ฝึกเลยใช่ไหมฮะ
ดูว่าเหนื่อย
ครับผม
ศูนย์ฝึกนักแข่ง เอฟ วันกับนักแข่ง
ใช่ครับ
จี พี ทู คุณลูกน้ำ
ครับผม
เราไม่รู้มาก่อนเลยในวงการเมืองไทยเราก็ไม่เคยเห็นมี
ฮะ ผมเนี่ยเข้าใจว่าพอออกจากซีดขึ้นรถมา
อืม
ใช่
ฉลองไปแล้วเที่ยวแล้ว
ก็
อาทิตย์หน้าไปแข่งต่อ
เฮ้ยบ้านกินเหล้าด้วย
ใช่
โอ้
ครับ
เย็นๆโอ้
โห
อันนี้ก็
บ้านเราสิ
มีมีแถมมีจีบสาวอีกต่างหาก
<chuckles>
เออโอ้ตายแล้วคนละ
ก็
โอ้
เรื่อง
นี่มี
ไม่ค่อย
เลยเนี่ย
บ้างไหมมีบ้างไหมเนี่ยจีบทรงจีบสาว
ได้ เอ่อ อันนี้ เอ่อเขา
มีบ้าง
ไม่น่ามีเวลานะของคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรพูดด้วย
อ๋อมีเวลา
นะ
ดูอย่างนี้นี่นี่ดูเมย์เห็นไหม
อันนี้อันนี้คืออะไรคุณแซนดี้
อะไรเนี่ยอ๋อ
อันนี้ก็เทรนคอครับ
เมย์เอาไปใช้มั่งเพราะเมย์ขับรถเวลาหัวชอบแกว่ง
<chuckles>
อันอันนี้
ไม่อยู่
อันนี้
คืออะไรแซนดี้
ข้างในนะ
ก็
ครับ
มันช่วยยังไงได้
สำหรับ train เอ่อ กล้ามเนื้อคอ
โอ
กล้ามเนื้อคอ
นะครับ ก็จะมีแรง
้
G เยอะๆ
แล้วแล้วแล้วนี่ฝึกสายตาหรือฝึกพละกำลังหรือฝึกอะไรฮะหรือลำ
ครับ
แขนแขนแขนมั้ยเกี่ยวกับ
ลำแขน
อันนี้ก็เกี่ยวด้วยนะครับ
แขนไหม
เพราะว่าต่อยมวยก็ต้องใช้แขนเยอะแล้วก็มันก็ฝึกแบบ
อ๋อ นี่ไง อ๋อ
เอ่อ สมาธิแล้วก็ reaction
เอาเป็นว่า
มวยเหนื่อยนะจะบอก
ครับ
เอาเป็นว่าทุกส่วนของร่างกาย
ให้
ใช่ครับ ต้อง
อืม
ผมรู้แล้วไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะ
เป็นแบบ ทุกอย่างเลยครับ อันนี้ก็ใช่ครับ
พวงมาลัยสำคัญมากมันคืนง่าย
อืม
ครับผม
คืนเร็วไวคล่อง
โอ้โห
มันหนักใช่ไหมเนี่ยมันหนักใช่ไหม
สายตา
อันนี้ก็ สิบโล
เออ
โอ้
ครับ
เท่าไหร่นะ
โห
ไม่
สิบ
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 โล
โลต้องอยู่
โล
ไม่
นานๆอ่ะ
หมุนเล่นเงี้ยนะโอ้โห
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ <chuckles>
โอ้โห
ครับผมอันนี้ก็จะมีอีก
อ้าวสุดยอด
train หนึ่งที่ผม
ครับ
ผมชอบมากนะครับ เราจะ train ที่หาด
คือ
เลยนะครับ อันนี้ก็
อ่าฮะ
ไปทำไมฮะหาดเนี่ย
พิเศษมากเลย
วันนั้นว่ายน้ำทะเล
ไปไปนอนอาบแดดเหรอ
เพราะว่ามัน มันสวยมากเลยที่
อ๋อ
อ๋
หาดก็ <chuckles>
อ๋
อ
แต่ว่าไป
อ
train ด้วยครับ
อืม
อืม
นี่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 วิ่งแบบฟุตบอลเอาข้างเข้า
เออไม่เพลินๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออร่างกายเส้นกล้ามเนื้อด้าน
ครับผม
อื
ข้าง
ม
แล้วก็มีแบบหลาย ๆ อย่างที่
โอ้โห
โอ้โห
เราก็ต้อง ต้องทำอยู่นะครับ
สุดยอด
อันนี้มันไอ้นี่มันหนักไหมที่โยนไปเนี่ยเมื่อกี้
อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับ
โอ้หนักนะ
ใช่ครับ
กระป๋องเบียร์ถัง
นี่มันเออนี่
ใช่
เบียร์
มันเค้กเบียร์นี่วะ
ไม่มี ไม่มีเบียร์แล้ว
เออ
เบียร์หมดแล้วแต่ว่า
นั่นมีเล่นเซิร์ฟอีก
คือคือเขาทำอย่างนี้ในหลักสูตรเนี่ยนะเขาเพื่อไม่ให้นักกีฬาหรือว่าใครเขา train นี่เบื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณรู้สึกเบื่อไหมอะไรนี่รู้สึกไปไปแล้วเบื่อไหม
โอ้ ไม่เคยไม่เคยเบื่อ ไม่เคยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็สนุกนะครับ
มันสนุกนะอย่างเงี้ย
แต่ว่านี่ก็เป็นการ train ที่แบบพิเศษนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ทำแบบคล้าย
อืม
ๆ แบบนี้เลยนะครับ
โอ้โหมีเล่นนี่นี่นี่เล่นนี่นี่
น้องๆนักแข่งนะครับ
ก็
ขาขาแขนนี่ได้หมดเลยนะเล่น
น้องๆนักแข่งที่อยู่
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
ทางบ้านดูไว้นะเรามีนักแข่ง
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ครับ
สี่ห้าร้อยคนนะ ครับ
He can be in the
อ่า
อ้าวเดี๋ยวฟังสิ
championship. I hope for him
ก็คุณคริสเตียนี่ว่าไงต่อ
is very good. He's leading easy all, all the race. Next year he can be in G P two. I think it's very important to find a good team and uh, To work uh, step by, by step. I don't think, uh, I hope for him uh, the first year will be good, but uh, I know that in G P two at least you need uh, two years, and I think it can be, of course, a good uh, Formula One driver in the future.
เอาจาก G จาก เอฟ สาม มานะครับจนมา
อ่า
จี พี ทู เนี่ยเขาบอกว่าเครื่องยนต์มันต่างกัน สี่จุดแปด วี แปด เร็วขึ้นแรงขึ้นใหญ่ขึ้น
เครื่องยนต์สี่พันแปดร้อย ซีซี
ใช่เร็วขึ้นแรงขึ้นใหญ่ขึ้นเมื่อกี้
สี่พัน
อืม
อาจารย์คริสเตียนี่บอกบอกบอก
อ่า
ครับผม
sandy ว่ายังไงว่าต้องทำยังไงต่อในทางเทคนิค
ก็ต้องลดกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าตอน
Mental
อืม
นี้กล้ามเนื้อก็เยอะไปก็
ต้องลดความอ้วนนะสิ
จนแบบ
ความอ้วนแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยครับ
เอ่อ
กล้ามเนื้อลดแต่
โอ้
อ่า
มันไม่ลดกันได้ง่ายๆเลยเนาะใช่ไหม
มันลดยากนะครับก็
นี่ไง
อ๋อ
ต้องแบบออกกำลังกาย
การกดดันการ
แรงนะครับหนัก
เต้นก่อนออกสตาร์ท
เอ่อนี่ก็
แต่เราจะต้องทำตามเขาทุกทุกอย่างที่เขา train
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไม่งั้นเราก็จะขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ขึ้นไปได้แต่ว่าร่างกายไม่ไม่พร้อมนะครับ
แต่ว่าไม่ success ร่างกายไม่พร้อมโอ้โหเรื่องใหญ่คุณลูกน้ำ
ใช่
สี่สิบรอบแข่งไปสามสิบห้ารอบหอบจบ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ได้เลย
นำนำอยู่เลิกเลย
ถ้าเป็นอย่างซุปเปอร์คาร์ไทยแลนด์ยังพอไหวนะถ้าเป็น
ใช่ครับ
ฮะ
จี พี ทู นี่ถึงตาย
นักแข่งไทยหลายคนมีออกซิเจนนะ
ก็ยาก
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้
อยู่ในรถอะ
คือเห็นสภาพอย่างนี้แล้วร่างกายไม่ฟิตนี่อยู่ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องราวใหม่ที่เราเพิ่งรู้นะคุณคุณลูกน้ำ
อืม ครับ
ความภูมิ
อยากรู้ว่าอาว่าว่าแข่งรถอย่างเงี้ยปีนึงนี่ใช้ใช้ใช้
คือ
เพลงชาติ
ตังค์เท่าไหร่เยอะมาก
ที่รู้ว่าว่ามันมีทำกายภาพร่างกายเนี่ย
อ๋อเยอะมากครับ
เยอะมากใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่ามันมีคอร์สที่จะตั้งแต่เริ่ม
ขอบคุณคนไทยทุกคน
step เลยนะ
ที่เป็น
เอาละครับ
นิ้วแขนขาคอ
เมื่อกี้เราได้ฟังคอร์สไปแล้วทีนี้ในปี
อืม
อืม
สองพันสิบห้า ปีนี้เนี่ยแซนดี้มีแผนอย่างไรใน จี พี ทู ครับ
ครับ
ก็หวังว่าจะได้ร่วมในรายการ จี พี ทู นะครับแต่ว่าก่อนจะได้ร่วมก็ต้องต้องหาสปอนเซอร์เพิ่มนะครับ
ครับ
เออนี่นี่นี่
ตอนนี้
เออใช่
นี่
ก็ยากอยู่
เมื่อกี้อยากรู้ว่าใช้
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
อืมใช่ครับ
เงินปีนึงนี่เท่าไหร่อะคะ
ปีหนึ่งใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก็
ประมาณ
ปีหนึ่งใน จี พี ทู ก็อยู่ประมาณหกสิบล้านบาทนะครับ
ครับ หกสิบล้านบาท
หกสิบ
แล้วอย่างเอฟ สาม อะคะ
ล้านบาท
อย่างเอฟ สาม ก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ
อื
โอ้โหเพิ่ม
ล้านบาทนะครับมัน
ม
ไปอีกสามเท่านะ
ก็
เอ๊ะ
เยอะมากเลยใช่ครับ
ครับ
เฉพาะปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับปีหนึ่ง
ปีเดียวปีเดียว
กี่กี่สนามใน
เอ่อ จี พี ทู ก็มีสิบเอ็ดสนามนะครับ
ใน
สนามละสองเรสปะ
เหมือนสนามเดิมไหม
ใช่ครับ
อืม
อืมก็หลายสนามก็สนามเดิมนะครับ
น่าจะเพิ่มขึ้นมา
ซ้ำมันมากเหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็ไป Middle East อะไรกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีสนามเพิ่มใช่ครับ
อ๋อมีจะมีมาเอเชียด้วยแข่งในยุโรปแล้วมีเอเชียเอเชียก็จะมีที่ยาสมารีนา
ครับแล้วก็ที่บาเรนครับผม
แล้วก็ที่บาเรนใช่ไหม ที่บาเรนเนี่ยมีสองสนามใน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 
อืม
Middle East ของเอเชีย
เอ้นี่ผมผมถามด้วยตัวเองนะเงิน
อืม
ครับ
หกสิบล้านที่จะมาทำการขับ จี พี ทู เนี่ย
ครับ
ตอนถ้า เอฟ สาม ประมาณเท่าไหร่
เอฟ สาม ก็อยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านนะครับ
อุ้ยสองสอง
สามเท่าสามเท่า
สองสาม
สามเท่า
สามเท่า
เท่า
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าสปอนเซอร์ของไทยเราเนี่ยก็มีหลายเจ้าที่เป็นสปอนเซอร์ปัจจุบันมี
ครับผม
ตอนนี้มี
ใครบ้าง
ค่ะ
มีการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผม
ครับ
มีสิงห์
ครับผม
ครับ
แล้วก็พิซซ่า
ครับ
คือ
แล้วก็ของคุณพ่อ
แล้วก็ดากอน ครับผม
สปอนเซอร์เหล่านี้ที่ติดตัวแซนดี้อยู่นี่ก็
อ่า
ครับ
ยังก็ถือว่ายังไปไปด้วยกันหมด
มันไปด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับยังไปด้วยกันหมดแต่ว่า
ใช่ครับ
มันไม่เพียงพอคุณลูกน้ำที่จะไปใช้เงินเพิ่มเติมอีกตั้งสามเท่านะครับที่
ครับ
ค่ะ
จะไป
อืม
แต่ว่า ไอ จี พี ทู เนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับว่านี่คือเขาเรียกว่าเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยเตรียมเข้า เอฟ วัน
ครับผม
เขาเรียกเตรียมอุดม
เข้าไปเรียกว่าเกาะรั้วเกาะรั้วจุฬารั้วธรรมศาสตร์แล้ว
ใช่ ถูกต้องอีก step เดียวไงอีก
ครับ
step เดียวถึง เอฟวันแล้ว
ครับผม
ช่วยกันครับพี่น้องครับ
ก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ
สปอนเซอร์ทั้งหลายในบ้านเรา
อีกนิดหนึ่ง อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้สิบเก้าปีครับ
เห็นไหม
ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
สิบเก้าปีเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนถ้าเข้าโรงเรียนก็คือเตรียมอุดมแล้วกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วท่านผู้ชม
อื
สอบ เอนทรานซ์
ม
เสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวไปเลือกแล้วตอนนี้กำลังเอนทรานซ์อยู่แล้วเดี๋ยวเลือกไง
ใช่ครับ ครับ
เลือกเรียนอะไร
เอาละครับเรามีเรื่องราวของ จี พี ทู ซึ่งถ้าหากว่าแซนดี้ได้เข้าไปแข่งตามฝันจริงๆ
ครับ
แน่นอนครับจักรวาลยานยนต์จะนำมาเสนอท่านผู้ชมอย่างเช่นเคย
ครับ
แล้วก็อยากให้แซนดี้เนี่ยฝากไว้กับถ้วยใบนี้นะครับก็อย่างที่โซมัสเลราดอฟบอกว่านอกจากพวกเจ้าพีระแล้วที่แข่ง
ครับ
เอฟ วัน เนี่ยยังไม่มีเด็กไทยคนไหนที่ไปได้
อืม
ใช่ครับ
ก็เห็นลางๆแล้วว่าปีหน้าเนี่ยแซนดี้ปีนี้แซนดี้จะขึ้นของ จี พี ทู
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้หนึ่งใน จี พี ทู หนึ่งปีนะฮะถ้าโอกาสดีๆก็จะขึ้น เอฟ วัน ได้ในปี สองพันสิบหก
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็
อยากให้แซนดี้ได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านครับแฟนๆเราบ้านนอกต่างจังหวัดนี่เยอะเลยครับ
ยาก ครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจให้ผมนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดตามผมใน Facebook ได้ Sandy Nicholas Stuvik ได้เลยนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็สำหรับปีนี้ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
เป็นเดี๋ยวนะขอขออนุญาตที่ขอถ้วยขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวว่า
อ่า ปีใหม่นะคะ อ่าอ่า
ได้ครับอ่า
ยังไง
ช่วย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 
ยกถ้วยท่านผู้ชมเลยครับ
นี่นี่นี่ชมครับถ้วยใบนี้เป็นถ้วยความสุขของคนไทยทั้งหมด
นี่
ครับผม
ฟุตบอลได้มาอาเซียนนะครับแข่งรถโมทรงมอไซค์ทั่วโลกไปหมดแล้วนี่คืออีกหนึ่งใบความภาค
อ่า
รถยนต์สี่ล้อ
ภูมิใจของฟอร์มูล่าสาม
ครับ
โดยคนไทยครับแซนดี้สตูวิก
ครับผม
ผมฝากสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับที่เห็นแล้วก็ทุกคนนะหลายคนฝันไว้นะหลายปีบอกโอ้ยต้องการเห็นคนไทยไป
ใช่ครับ
เอฟ วันเขามานั่งรอตรงนี้แล้ว
ใช่ ครับ
ครับ
หยิบมาช่วยเขาหน่อยแล้วคุณจะเห็นคนไทยเนี่ยไป เอฟ วัน แน่นอน
ครับ
ผมตามเขาดูตั้งแต่เขาแข่งรถคาร์ท
อืมครับ
จนมาถึงเอฟสาม สองปีเขาสำเร็จมา
ครับผม
ทุกครั้งที่ออกรายการผมมีความรู้สึกว่าหัวใจผมพองโตเสียงเพลงชาติไทยมันขึ้น
ครับ
แม่
ฝากตรงนี้นะครับผู้ชมครับ
ฝากกันด้วยนะคะ
เงินหกสิบล้านที่มีอยู่แล้วต้องการเด็กไทยคนนี้ก้าวต่อไปยังระดับโลก เอฟ วัน เจียดเจียดกันมาหน่อยไม่เยอะ สี่ห้าคนรวมๆกันคนละสิบล้าน
คนละนิดคนละหน่อยนะได้เลย
หกเจ้าหกสิบไปได้แน่นอนและนี่คือความสุขของคนไทยครับ
อืมดีใจด้วยนะ
ครับคุณครับ
อ่
คะ เอาวาง
อ้าว
า
วาง
โอเค
เอาละค่ะ
วันนี้เวลาเราหมดแล้วครับแล้วก็ตอนต่อๆไปนี้ถ้าแซนดี้ประสบความสำเร็จเราก็จะเชิญมาอย่างนี้อีกมาเป็นแขกรับเชิญรายการเรา
ครับผม
ค่ะ
ประจำ
อยากได้ยินเพลงชาติไทยทั้งปีนี้ทั้งปีในการขับของแซนดี้
ครับผม หวังว่าจะได้ยินนะครับ
เราจะรอฟังนะอืม
ครับผม
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะเชฟโรเลตค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ่า วันนี้นะคะ จักรวาลยานยนต์แหม ครบรถกันเลยนะคะ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพุธหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สัวัสดีครับ
บ